มีคนเคยพูดว่าประเทศนี้ ขับเคลื่อนด้วยการกลด่าของประชาชนคิดว่าเป็นเรื่องจริงครับแต่มันไม่ใช่ความผิดของรัฐบาลมันผิดที่ระบบรวมศูนย์ของรัฐบาลครับท่านประธาน ถ้าระบบยังรวมศูนย์อยู่แบบนี้ไม่ว่าใครจะมาเป็นรัฐบาลกี่ยุคกี่สมัยกี่รัฐบาลก็จะถูกกลด่าอยู่แบบนี้เรื่อยไป
ขอเชิญท่านสมชาติ เตชถาวรเจริญครับ
เรียนประธานสภาที่เคารพ ผมว่าที่ร้อยตรีสมชาติเตชะถาวรเจริญสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดภูเก็ตเขตที่หนึ่งพรรคก้าวไกล ผมขออนุญาตตั้งกระทู้ถามนายกรัฐมนตรีดังต่อไปนี้ครับขอสไลด์แผ่นที่หนึ่งครับ อ่าขอบคุณครับ ภาพที่ท่านเห็นอยู่ตรงหน้านี้นะครับ คือเด็กๆที่เกาะพะยาม จังหวัดระนอง ต้องเดินข้ามน้ำเพื่อไปโรงเรียน ด้านข้างจะเห็นว่ามีแต่ตอหม้อ แต่ไม่มีสะพาน ผมเชื่อว่า ไม่ใช่เฉพาะเด็กๆที่กำลังเดินข้ามสะพานเหล่านี้แต่ยังมี พี่น้อง ผู้ปกครองปู่ย่าตายายของเด็กๆเหล่านี้ ต่างก็ต้องเดินข้ามน้ำแบบนี้เพื่อไปโรงเรียนเช่นกัน เหตุใดครับท่านประธาน ปัญหาของประชาชนจึงไม่รับการแก้ไข และประชาชนต่างก็ได้รับความเดือดร้อนจากรุ่นสู่รุ่น ขอสไลด์แผ่นที่สองครับ เมื่อผมได้ตรวจสอบที่มาของปัญหาที่เกาะพะยาม ว่าทำไมเด็กๆยังต้องเดินลุยน้ำกันแบบนี้ ก็พบว่า เพียงแค่จะทำสะพานง่ายๆ เพื่อให้เด็กๆไม่ต้องลุยน้ำไปโรงเรียน แผ่นสไลด์ที่อยู่ตรงหน้าท่านประธานครับ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ได้แจ้งกระทรวงมหาดไทยไปตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ว่ามันมีขั้นตอน ที่จะต้องไปขออนุมัติจากคณะรัฐมนตรี ในการขอใช้พื้นที่ป่าชายเลน วันนี้ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผ่านมากว่า สี่ ปีแล้วเด็กๆก็ยังไม่ได้สะพาน ทั้งๆที่สะพานเพียงแค่นี้นะครับ ควรที่จะสามารถอนุมัติงบประมาณและอนุมัติการใช้ที่ดินในการก่อสร้างสะพาน ตามที่นายกรัฐมนตรีได้ประกาศนโยบายกระจายอำนาจด้วยการหาเสียงไว้กับประชาชนไว้ว่า กระจายอำนาจสู่ท้องถิ่นจัดการเลือกตั้งผู้ว่าราชการจังหวัดในจังหวัดนำร่อง แต่ปรากฏว่ารัฐบาลกลับแถลงนโยบายไว้ว่า รัฐบาลจะใช้การบริหารในรูปแบบของการกระจายอำนาจ ผู้ว่า ซี อี โอ เพื่อสร้างประสิทธิภาพในการบริหารงานในแต่ละจังหวัด และในแต่ละองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น จึงขอเรียนถามว่าข้อที่หนึ่ง ท่านนายกรัฐมนตรี มีความจริงใจในการกระจายอำนาจและงบประมาณ ตามที่ได้เคยประกาศไว้ก่อนเลือกตั้ง ว่าจะจัดการเลือกตั้งผู้ว่าราชการจังหวัดในจังหวัดนำร่องหรือไม่ หรือ มันเป็นแค่เทคนิคในการหาเสียงเท่านั้น คำถามข้อที่สองครับท่านประธาน ผู้ว่าราชการจังหวัดที่มาจากการเลือกตั้ง ที่ท่านนายกรัฐมนตรีเคยใช้หาเสียง มีอำนาจหน้าที่ และได้รับงบประมาณอย่างไรขอทราบรายละเอียดด้วยครับ
ขอบคุณ
คำถามข้อที่สามครับท่านประธาน
ท่านสมชาติมีสิทธิ์แค่สองครั้งนะครับจะเก็บไว้ถามต่อไหมครับหรือว่าจะใช้สิทธิ์ถามในรอบเดียวเลย
เดี๋ยวขออนุญาตใช้สิทธิ์ถามในรอบที่สองครับท่าน
ครับ ครับเชิญท่านรัฐมนตรีครับ
ท่าน ประธานสภาที่เคารพท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติครับ กับผมนายทรงศักดิ์ทองศรี ในฐานะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยซึ่งจะ ทำหน้าที่ในการตอบกระทู้ถามท่านสมาชิก ผู้ทรงเกียรตินะครับซึ่งท่านได้ความกรุณา ถามเป็นกระทู้นะครับแล้วก็ต้องขออนุญาตเอ่ยนามท่านนะครับท่านว่าที่ร้อยตรีสมชาติ เตชะถาวรเจริญ ท่านเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกลจังหวัดภูเก็ต และก็ท่านได้ความกรุณาถาม ในเรื่องการดำเนินการตามนโยบายที่ ได้หาเสียงไว้กับประชาชน นะครับเป็นกระทู้ถามที่ศูนย์แปดสี่ นะครับ ผมเรียนท่านประธานครั้งแรกก็ยังนึกสงสัยอยู่นะครับว่าที่ท่านถามกระทู้เนี่ยไปถามเรื่อง เอ่อที่กำลังเป็นข่าว อยู่เรื่องของการก่อสร้างในพื้นที่ป่าชายเลนแล้วก็ เอ่อเป็นโครงการซึ่งทำยังค้างไว้อยู่แล้วก็มีประเด็นปัญหาเรื่องความเห็นไม่ตรงกันหลายหน่วยงาน ด้วยกันนะครับ สำหรับในเรื่องของการบริหารราชการแผ่นดินของคณะรัฐมนตรีผมเรียนท่านประธานสมาชิกไว้ก่อนนะครับว่าการบริหารราชการแผ่นดินเนี่ยต้องเป็นไปตาม ตามรัฐธรรมนูญหนึ่งหกสองเนี่ยคณะรัฐมนตรีที่จะเข้าบริหารราชการแผ่นดินได้เนี่ยต้อง แถลงนโยบายต่อรัฐสภาเสียก่อน นะครับหมายความว่าการบริหารราชการแผ่นดินนั้นต้องเป็นไปตาม คำแถลงนโยบายที่กระทำไว้ต่อรัฐสภา นะครับแล้วก็เรียนท่านประธานนะครับว่า สำหรับรัฐบาลนี้มี พรรคการเมืองหลายพรรคด้วยกัน นะครับเป็นพรรคร่วมรัฐบาลนะครับการที่จะเอา นโยบายของพรรคการเมืองหนึ่งที่เคยไป พูดไว้ ในช่วงการเลือกตั้งนั้นเป็นเป็นเรื่องช่วงนั้นนะ แต่เวลาที่จะมาบริหารประเทศแล้วเนี่ยก็ต้องเป็นแนวนโยบายร่วมกันของหลายพรรคการเมืองที่ เป็นเป็นพรรคร่วมรัฐบาลด้วยกันอันนี้เป็นเบื้องต้นที่ผมต้องขออนุญาตกราบเรียนท่านประธานเพราะว่าท่านได้พูดถึงเรื่องของ มีการไปหาเสียงอะไรประมาณนั้นผมก็ไม่ทราบนะครับผมไม่เคยได้ยินมาก่อนนะครับแต่ว่าเราก็จะพูดในเรื่องของการ บริหารตามนโยบายของของของรัฐบาลที่แถลงไว้ต่อ ต่อรัฐสภานะครับ สำหรับเรื่องที่ท่านมีความ กังวลแล้วก็ เห็นเป็นแนวทางว่ามันควรจะเป็นอย่างที่ท่านได้พูดถึงเรื่องของการเลือกตั้ง ผู้ว่าการจังหวัด แบบโดยตรง นะครับและพูดถึงเรื่องที่จะ มีจังหวัดนำร่องอะไรหรือไม่อย่างไรนั้นผมขออนุญาตกราบเรียนท่านประธานนะครับในส่วนที่เป็น กระทรวงมหาดไทย ซึ่งผมรับผิดชอบ นะครับมี ท่านรัฐมนตรีว่าการ กระทรวงมหาดไทยซึ่งเป็นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยด้วยคือท่านอนุทินชาญวีรกูลขออนุญาตเอ่ยนามท่านนะครับ สำหรับกระทรวงมหาดไทยนี่แหละ ตามกระแสข่าวที่ ได้พูดถึง นะครับเรื่องการเลือกตั้ง อะไรต่างๆที่เป็นเรื่องของการกระจายอำนาจด้วยนั้นนะครับ เราก็ไม่ได้มีการนิ่งนอนใจนะครับ มีการ ประชุม นะครับ เสนอแนะ แนวทางนะครับเป็นประเด็นต่างๆนะครับว่า เราจะมีการดำเนินการเรื่องของการส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นแบบกระจายอำนาจนะครับ มีวิธีเรื่องของการเลือกตั้งผู้ว่าโดยตรงเนี่ย ก็มีการเชิญหลายหน่วยงาน นะครับมาประชุมหารือร่วมกันเพราะว่า เรื่องการ ปรับเปลี่ยนเรื่องการบริหาร ราชการไม่จะเป็นส่วนกลางส่วนภูมิภาคหรือส่วนท้องถิ่นเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่ นะครับแล้วก็ได้เชิญคนผู้คนมาร่วมกันนะครับศึกษาวิเคราะห์ ประเด็นปัญหาการศึกษามากมายนะครับจนในที่สุดเนี่ย มีประเด็นที่ คุยกันแล้วก็พบว่า ยังมี ข้อกังวลแล้วก็มีข้อ สังเกตหลายประการ นะครับในแนวทางที่จะดำเนินการตามที่เป็นไปตามกระแสดังกล่าวนั้นนี่นะครับเช่น ควรมีการสร้างความเข้มแข็ง ให้กับชุมชนท้องถิ่นเพื่อเป็นพื้นฐานในการสร้างความเข้มแข็งให้กับประเทศก่อนนะครับโดยให้มีการเปลี่ยนแปลงบทบาทของชุมชนท้องถิ่น จากผู้รับผู้ปฏิบัติไปเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงอันนี้เป็นเป็นเป็น ข้อกังวลที่มีการพูดคุยกันในการประชุมเสวนากันนะครับ สำหรับเรื่องการกระจายอำนาจเป็นเรื่องที่จำเป็นแต่ยัง อาจยังไม่เพียงพอนะครับโดยยังคงต้องมีการปรับโครงสร้างเชิงระบบ การจัดความสัมพันธ์ที่เหมาะสมระหว่างราชการส่วนกลางนะครับกับราชการบริหารส่วนท้องถิ่นให้เป็นไปตามหลักการรวมอำนาจ กับการกระจายอำนาจไปด้วยนะครับ สามระบบการบริหารราชการแผ่นดิน มีการรวมศูนย์มัดไว้ที่ราชการส่วนกลางมากจนเกินไป โดยยังไม่มีการถ่ายโอนภารกิจให้แก่ ราชการ บริหารส่วนท้องถิ่นเท่าที่ควร และเมื่อมีการยุบเลิกยุบเลิกราชการบริหารส่วนภูมิภาคแล้วจะทำให้ ราชการบริหารส่วนกลางมีอำนาจใหญ่ขึ้น นะครับโดยจะมีเพียงหน่วยงานสาขาในระดับจังหวัดแทนซึ่งจะทำให้การเกิดการขาดแคลนกลไกการเชื่อมโยง การบริการระหว่างราชการส่วนกลางกับราชการส่วนท้องถิ่น อันนี้เป็นข้อกังวลนะครับที่มีการประชุมหารือกัน สี่รัฐบาลจะขาดกลไกในการยกระดับองค์กรปกครองท้องถิ่น ให้มีความเข้มแข็งและสามารถให้บริการสาธารณะแทนราชการส่วนกลางได้อย่างประสิทธิภาพ ห้า อาจต้องมีการยกเลิกหรือแก้ไขปรับปรุง หรือการจัดระเบียบกฎหมายขึ้นอีกหลายฉบับ ซึ่งอาจจะต้องใช้เวลาในระยะเวลาการดำเนินการ ประกอบก็ต้องมีการกำหนดหน้าที่และอำนาจที่สอดส่องและก็อำนาจหน้าที่ที่สอดคล้อง และก็เหมาะสมกับผู้ว่าการจังหวัดที่มาจากการเลือกตั้ง เช่นกระบวนการจัดทำและเสนอของงบประมาณ อำนาจในการจัดเก็บภาษีประเภทต่างๆอันนี้เป็นเป็นข้อที่มีการประชุมหารือกันเบื้องต้นนะครับในช่วงที่มีกระแสในแนวทางว่ามีหลายผู้คนนะครับว่าอาจจะมีความต้องการว่าน่าจะมีการเลือกตั้งผู้ว่าโดยตรงที่มาจากประชาชนนะครับกระทรวงมหาดไทยเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับก็มีการหารือกันว่ากำหนดแนวทางว่าอะไรที่เป็นไปได้ อะไรที่เป็นไปไม่ได้นะครับอันนี้เป็นเรื่อง แนวทางในการที่จะดำเนินการเพื่อให้เป็นไปตามประโยชน์ของพี่น้องประชาชนอันนี้เป็นกรอบหนึ่งที่ ที่เราดำเนินการอยู่นะครับ ทั้งนี้นะครับการกำหนดให้ผู้ว่าการจังหวัดมาจากการเลือกตั้งเนี่ยจำเป็นต้องมีการแก้ไขกฎหมายและการบริหารการแผ่นดินทั้งระบบด้วยนะครับซึ่งมีความเกี่ยวข้องกับทุกภาคส่วน จะต้องมีการศึกษาและดำเนินการอย่างรอบคอบ โดยต้องคำนึงถึงความพร้อมและเจตนารมณ์ของประชาชนเป็นสำคัญนะครับรวมถึงต้องมีการรับฟังความคิดเห็นและก็ข้อเสนอแนะจากภาคทุกภาคส่วน ทั้งภาคราชการองค์กรปกครองท้องถิ่นภาคเอกชนภาควิชาการและก็สิ่งสำคัญคือประชาชนซึ่งอาจจะต้องมีการจัดทำประชามติ นะครับรับฟังเสียงจากประชาชนตามมาตราหนึ่งหกหก ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยด้วยนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หกสิบ นะครับรวมทั้งต้องมีการรับฟังความเห็นจากผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในการตรากฎหมาย ตามมาตรา เจ็ดสิบเจ็ด วรรคสองของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบ เพื่อรองรับการปรับเปลี่ยนให้ผู้ว่าราชการจังหวัดมาจากการเลือกตั้งด้วย อันนี้ผมเรียนท่านประธานในเบื้องต้นก่อนนะครับว่า จาก สิ่งที่ท่านได้ถามมานั้นนะครับกระทรวงมหาดไทยเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับก็ดำเนินการไปแต่ว่า ผมเรียนเบื้องต้นก่อนว่าเป็นเรื่องที่มี ประเด็นที่ต้องทำให้เกิดความรอบคอบนะครับเพื่อให้การดำเนินการนั้นเนี่ยยึดประโยชน์ของพี่น้องประชาชนเป็นเป็นหลักในการดำเนินการนะครับต่อไปนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณท่านรัฐมนตรีครับ เชิญครับ
ครับ เรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมว่าที่ร้อยตรีสมชาติเตชะถาวรเจริญสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดภูเก็ตเขตที่หนึ่งพรรคก้าวไกล ขอบคุณท่านรัฐมนตรีที่ตอบคำถามในรอบที่หนึ่ง มีคนเคยพูดว่าประเทศนี้ ขับเคลื่อนด้วยการกลด่าของประชาชนคิดว่าเป็นเรื่องจริงครับแต่มันไม่ใช่ความผิดของรัฐบาลมันผิดที่ระบบรวมศูนย์ของรัฐบาลครับท่านประธาน ถ้าระบบยังรวมศูนย์อยู่แบบนี้ไม่ว่าใครจะมาเป็นรัฐบาลกี่ยุคกี่สมัยกี่รัฐบาลก็จะถูกกลด่าอยู่แบบนี้เรื่อยไป ท่านทราบหรือไม่ครับ ยังมีอีกหลายปัญหาที่คาราคาซังและยังต้องรอการอนุมัติจากพวกท่าน เช่นเทศบาลขออนุญาตใช้ที่ดินจากกระทรวงทรัพย์เพื่อทำโรงน้ำประปาให้กับชาวบ้าน เลือกตั้งนายกเทศมนตรีมากี่สมัยแล้วก็ยังไม่ได้รับการอนุมัติ หากท่านมีความจริงใจในการกระจายอำนาจเพื่อการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนโดยไม่ต้องรอให้เป็นข่าวดัง แล้วจึงมาเต้นแรงเต้นการีบลงมาแก้ไขเหมือนกับกรณีเด็กๆบนเกาะพะยามจังหวัดระนองที่ผมได้ ฉายสไลด์ให้ท่านดูไปเมื่อสักครู่นี้ ผมขอถาม ในรอบที่สองดังต่อไปนี้ครับ ท่านมีแผน และเงื่อนเวลาในการกระจายอำนาจและงบประมาณผมย้ำนะครับท่านมีแผนและเงื่อนเวลา ที่จะกระจายอำนาจและงบประมาณไม่ใช่กระจายแต่อำนาจแต่ไม่กระจายงบประมาณนะครับ ให้กับผู้ว่าราชการจังหวัดและท้องถิ่นอย่างไร เพื่อการแก้ไขปัญหาต่างๆของประชาชนนั้น จบที่ผู้ว่าราชการจังหวัด หรือกระทั่งว่าจะจบที่ นายกอบต.ก็ยิ่งดีครับท่านประธาน โดยการทำลายขั้นตอนที่ต้องขออนุญาตในระดับ ในระดับกรม กระทรวง หรือ คณะรัฐมนตรี คำถามข้อที่หนึ่ง ในรอบที่สองนี้นะครับผมขอทราบรายละเอียดและแผน รายละเอียดแผนงานและเงื่อนเวลาที่จะกระจายอำนาจและงบประมาณ จากท่านรัฐมนตรีด้วยครับคำถามถัดมาครับ ท่านทราบหรือไม่ครับว่าวันนี้ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ทั่วทั้งประเทศมีปัญหางานบริหารงาน การบริหารบุคลากรท้องถิ่น เชื่อหรือไม่ครับท่านประธาน ว่าวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นเทศบาลก็ดีอบต.ก็ดีทั่วทั้งประเทศ เราขาดผอ.กองช่างไม่ว่าจะเป็น กองช่างกองคลังปลัด ขาดหัวหน้าส่วนเยอะแยะมากมาย เฉพาะ อบต.ไม่น้อยกว่า หนึ่งพัน ตำแหน่ง และเทศบาลอีกไม่รู้เท่าไหร่รวมกันแล้วเบ็ดเสร็จแตะหลักหมื่นครับท่านประธาน ฉะนั้นแล้ว คำถามต่อมา ต่อท่านรัฐมนตรีก็คือว่า คำสั่งคสช.ที่ แปดทับสองห้าหกศูนย์ ที่มันบอนไซองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่มันทำให้ท้องถิ่น ไม่เติบโต ขออนุญาตถามท่านว่า กระทรวงมหาดไทยหรือนายกรัฐมนตรีมีนโยบายที่จะยกเลิกคำสั่งฉบับดังกล่าว หรือไม่อย่างไรแล้วก็เมื่อไหร่ คำถามสุดท้ายครับ จริงๆมันอยู่ในชุดแรกแต่ผมก็ยังไม่ได้รับคำตอบที่ชัดเจนจากท่านรัฐมนตรี ว่าตกลงแล้ว ที่ท่านบอกว่าการกระจายอำนาจนั้นจะต้องมีการแก้ไขกฎหมายหลายฉบับจะต้องมีการทำประชามติจะต้องมีการทำความเข้าใจกับหน่วยงาน หลายกระทรวงทบวงกรม ผมขอถามและขอให้ท่านตอบนะครับว่า ตกลง ท่านจะให้ผู้ว่าราชการจังหวัด มาจากการเลือกตั้งหรือไม่ แล้วจังหวัดนำร่องท่านใช้หลักเกณฑ์ใด ในการพิจารณา ว่าสมควรเป็นจังหวัดนำร่อง ที่ผู้ว่าราชการจังหวัดมาจากการเลือกตั้งขอบคุณครับ
เชิญท่านรัฐมนตรีตอบครับ
ท่านท่านประธานที่เคารพครับ ผมนายทรงศักดิ์ทองศรีครับ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยจะเป็นผู้ตอบกระทู้ของท่านนะครับผมผมเรียนท่านประธานนะครับว่า ท่านสมาชิกท่านก็กังวลเยอะ คำถามก็ เป็นเรื่องที่ท่านก็ทราบดีอยู่แล้วนะครับว่าในเบื้องต้นเนี่ยนะครับ รัฐบาลก็แถลงนโยบาย ในเรื่องของการ กำหนดเรื่องของผู้ว่า นะครับว่า ยัง ไม่ได้กำหนดเป็นแนวทางเรื่องของการเลือกตั้งแบบผู้ว่าโดยตรง นะครับเป็นเรื่องของการเป็นแบบผู้ว่าแบบ ซี อี โอ ซึ่ง ในขณะนี้ โดยกระทรวงมหาดไทยเองนะครับก็ได้มีแผนดำเนินการ เตรียมรองรับความจริง เรื่องนี้ เป็นเรื่องมันมีอยู่แล้ว นะครับเรื่องการบริหารงานเชิงพื้นที่ของผู้ว่าราชการจังหวัด นะครับได้มีการตรากฎหมายสำคัญเพื่อสนับสนุนการขับเคลื่อนนโยบาย และเป้าหมายการพัฒนาจังหวัด คือมีพระราชบัญญัติเป็นพระโทษนะครับพระราชบัญญัติพระราชกฤษฎีกา ว่าด้วยการบริหารงานเชิงพื้นที่แบบบูรณาการ นะครับตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งมีผลใช้บังคับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า นะครับโดยมาตราเจ็ด แห่งพระราชกฤษฎีกาฉบับนี้นะครับมีหลักการบริหารเชิงพื้นที่ที่สำคัญ คือการพัฒนาแบบองค์รวมเพื่อเกิดการพัฒนาขึ้นในทุกด้านพร้อมกันแบบยั่งยืน ทั้งในระยะสั้นและก็ระยะยาว ครอบคลุมในมิติคุณภาพชีวิต เศรษฐกิจสิ่งแวดล้อมความเหลื่อมล้ำ และความสงบเรียบร้อย ด้วยการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนในพื้นที่ ทั้งหน่วยงานภาครัฐองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ภาคเอกชนประชาสังคมภาคประชาชนผ่านกระบวนการจัดทำแผนพัฒนาจังหวัดที่มาจาก ปัญหาและความต้องการของพื้นที่นะครับซึ่งได้ร่วมกันคิดร่วมกันทำและร่วมกันให้ความเห็นตั้งแต่ระดับแผนพัฒนาหมู่บ้านชุมชนอำเภอ ท้องถิ่นจนนำไปสู่การจัดทำแผนจังหวัดภายใต้กลไกการประสานแบบ เรียกว่าวันแพลนนะครับตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการจัดทำแผนและก็ประสานแผนพัฒนาพื้นที่ ในระดับอำเภอและระดับตำบลตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองอันนี้คือแผนที่ กระทรวงมหาดไทยเตรียมให้เกิดความคล่องตัว ในการที่จะตัดสินใจในการที่จะ ดำเนินการให้มันสามารถลุล่วงไปได้ที่ระดับจังหวัดนะครับโดย เราอาจจะยังไม่ถึงกับการมีการเลือกตั้งผู้ว่า โดยตรงนะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่กำหนดในแนวทางซึ่งความจริงแล้ว นะครับเมื่อการประชุมคอรอมอที่ผ่านมาที่หนองบัวลำพูก็ก็มีการนำเรื่องนี้เข้าสู่การประชุมนะครับกำหนดแนวทางของผู้ว่าราชการจังหวัดให้สามารถที่จะ ทำงานให้เกิดความคล่องตัวมากขึ้น ไม่ว่าเรื่องของงบประมาณทุกส่วนหน่วยงานต้องผ่านแผนพัฒนาจังหวัดเรื่องการดูเรื่องความดีความชอบ นะครับของหัวหน้าส่วนราชการทุกส่วนที่ที่อยู่ในจังหวัดนะครับซึ่งซึ่งแนวทางอย่างนั้นก็จะทำให้เกิดจังหวัดมีความคล่องตัวแล้วก็สามารถที่บริหารจัดการเรื่องปัญหาที่เกิดขึ้นใน จังหวัดมากแล้วก็เร็วมากยิ่งขึ้นนะครับส่วนเรื่อง งบประมาณก็เป็นเรื่องที่ต้องสอดคล้องกับแผนการพัฒนาจังหวัดนะครับไม่ใช่ว่าหน่วยงานของแต่ละหน่วยงานเนี่ยต่างคนต่างทำอันนี้ก็เป็นแนวทางหนึ่งที่ทำให้จังหวัดนั้น สามารถที่จะบริหารราชการพื้นที่ได้สะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ว่า ปัญหาที่ท่านได้พูดถึงเรื่องของ การพิจารณาอนุญาตอะไรต่างๆเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องที่ต้อง คุยกัน นะครับเพราะว่าบางเรื่องมันมีกฎหมายมีข้อจำกัดอะไรมากมายที่ต้องให้ทุกทุกกระทรวงทุกวงกรมเนี่ยอาจจะต้องอาจจะมอบอำนาจไปให้ผู้ว่าการจังหวัดในทุกเรื่อง ที่สามารถทำได้ที่ไม่ขัดต่อกฎหมายหรือกฎหมายให้ทำได้นะครับอันนั้นเป็นเรื่องที่เรา สามารถทำให้ พื้นที่ทั้งหลายเนี่ยสามารถที่จะบูรณาการกันแล้วก็ กำหนดแนวทางในการทำงานร่วมกันได้เร็วมากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้เป็นแนวทางหนึ่งที่กระทรวงมหาดไทยเองก็ ดำเนินการ อยู่ในช่วงที่ ยังไม่ผ่านไปถึงการที่จะมีการเลือกตั้งผู้ว่าโดยตรงอันนี้ผมเรียนนะครับว่าเรายังไม่มี ไม่ใช่ว่าไม่มีเลยแต่ว่าเป็นแนวทางที่ต้องศึกษากันให้เกิดความรอบคอบ เสียก่อนนะครับในการที่ทำให้ สิ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงนั้นมันต้องมาจากความต้องการของพี่น้องประชาชน โดยเฉพาะที่ผมเรียนเบื้องต้นนะครับว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้มันกำหนดหลายเรื่องนะครับว่าการจะทำอะไรนั้นเนี่ยมันก็ต้องฟังเสียงประชาชนเป็นที่เป็นเป็นที่ตั้งนะครับไม่ใช่ว่าใครก็คิดเองได้นะครับจะทำเองอะไรก็ได้ไม่ใช่นะครับเพราะว่าบ้านเมืองมันมีกฎหมายในการใช้บังคับกันอยู่นะครับ มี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 หลายคำถามผมผมฟังฟังอยู่เรื่องของการ ปัญหาเรื่องบุคลากรในท้องถิ่นที่ขาดแคลนเนี่ยนะฮะที่ว่าไม่พอเนี่ยนะครับอันนี้ก็เกิดจากปัญหาเรื่องของ คำสั่งคสชที่แปด ทับสองห้าหกศูนย์นะครับเป็นคำสั่งซึ่ง กำหนดให้ท้องถิ่นทั้งหลายเนี่ยต้องมา หาบุคหาหาวิธีการที่ส่วนที่ที่ส่วนกลาง นะโดยเฉพาะที่ กเรียกมีกกลางกอบจอบตกเทศบาลและก็ที่กสทเนี่ยนะครับกำหนดให้เป็นผู้ดำเนินการ ในการจัดหาเรื่องการสอบแข่งขันโดยภาพรวมนะครับซึ่งในขณะนี้ผมก็เรียนให้ทราบว่า ทาง กรมส่งเสริมการท้องถิ่นเนี่ยก็ได้ มหาวิทยาลัย นะครับในการที่จะจัดสอบในตำแหน่งที่ว่างๆทั้งหลายนะครับในการดำเนินการเพื่อที่จะให้ท้องถิ่นมีบุคลากรในการที่จะดำเนินการให้มันสอดรับกับการทำงานในพื้นที่นะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมต้องกราบเรียนท่านประธานถึงท่านสมาชิก ด้วยนะครับว่าในขณะนี้ ปัญหาที่เกิดขึ้นในท้องถิ่นก็คือว่า ท้องถิ่นเองเนี่ยนะครับมีรายจ่ายประจำเนี่ย มาก นะครับผมยกตัวอย่างง่ายๆว่าบางอปทในพื้นที่อีสานนี่นะฮะ มีงบประมาณในภาพรวมประมาณสัก ห้าห้าสิบล้านนะครับเป็นงบลงทุนเพียง ห้าล้านเองฮะ ที่เหลือเนี่ยเป็นงบรายจ่ายประจำไปสี่สิบห้าล้านบาทเศษ อันนั้นเป็นข้อกังวลข้อคิดอย่างหนึ่งนะครับว่าเรื่องของการกำหนดทิศทางในการที่จะกำหนดให้ท้องถิ่นทั้งหลายมีบุคลากรในการทำงานเนี่ยมันต้องให้ ให้มันสมดุลกับงานที่เขาต้องรับผิดชอบด้วย นะครับบางทีบางครั้งเราเปิดตำแหน่งอัตราลงไปมากๆเนี่ยทำท้องถิ่นเองก็ไปหาบุคคลเข้ามาทำงานก็ไป ไป เอ่อเป็นรายจ่ายประจำเสียส่วนใหญ่นะครับรายจ่ายเพื่อการลงทุนเองเหลือจำกัดอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราต้องพึงระวังในการที่กำหนดทิศทางเรื่องของบุคลากรในการทำงานในแต่ละพื้นที่ให้มันสอดรับกันด้วยเรื่องของรายได้ที่มีขึ้นในแต่ละท้องถิ่นต่อไปนะครับ ขอบคุณท่านประธานครับ
ครับขอบคุณครับ